ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุตาทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไลครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่า รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู